หยิบออกยังไงอะ
มันไม่มีบอกด้วยซ้ำให้กูทำเหี้ยอะไร <laughs> ผมรออยู่นะ โอ้ it's gonna be okay this is your first time right It's okay it's okay we can do this together
Oops
<laughs> There goes <laughs> โอ้ยมึงแบบมึงเป็น magician ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ได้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  just drop it in
อะไรอะ
drop it โอ้ อ๋อ เออว่ามันมี วี อาร์ mode จริงๆด้วย
นะครับ
Very low graphic quality มึงเอาอะไรวะ
ว้าว Very high <chuckles>
กู medium พอเฮียกูคอมกูไม่ไหว
โอ้เพื่อนเกมแม่งชิดสัสอะกูบอกเลย
แฮน แฮน hand simulator เนี่ยนะ
<laughs> เฮ้ย เราต้องเฮ้ยเออมี horror กับ survival คือเฮียอะไร
มาเล่น Horror เปล่าล่ะแต่น่ากลัวแน่เลยอะ
มี character ด้วยอ่ะ อันหนึ่งกูขอไปแต่งตัวก่อน โอ้ย
ไอ้ horror ไงแบบหยิบไฟฉายก่อนผีวิ่งเข้ามาหามึงเงี้ยเหรอ
กูว่าเป็นไปได้สูง
เขาจะ Phasmo ก็ได้ ใครจะไปรู้ ผมขอทัก
แค่หยิบไฟฉายก็ลนเลย
ผมขอแต่งตัวหนึ่งนะ underpants ไม่เอารอน panty bikini bottom โอ้ damn ทำไมไม่ใส่บาร์ไม่ได้อะโอ้ยไม่ใส่ไม่ใส่ shoe
อืม
yes โอ้ยไม่เอาไม่ใส่ตีนด้วย let's go this is my boy horror ป่ะหรืออะไร
ไม่เอาน่ากลัว
เอา multi กันไหม multiplayer join server อันนี้ไง
หานะ
ชื่อชื่อเซิร์ฟอะไร
ไม่รู้ว่ะ
อืม <laughs> fuck
ไม่รู้พิมพ์อะไรไปอะ
it list of server
เยอะป่ะ
ไม่มีเลย อ๋อ ไม่ไม่ไม่มึงอัฟกานิสถานเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวหนึ่งเซิร์ฟ อี ยู ป่ะ หรือเอเชีย
เอยเอเชีย
list of server เอ้าไม่มี
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
กลายเหมือนกูจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรอ่ะไว้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่ฟาวพี่ชาย เฮ้ย เข้าแล้วเชี่ย
ใช่เหรอ
น่าจะใช่ปะ
มาเฟียที่มันเป็นเตากลมนั่นนะ
โอ้ชิ hello there
Yes nice
Damn you look beautiful <laughs>
เออมันให้ทำอะไรไม่รู้อ่ะ To start the game right hand up
Right hand left right right hand up yes right hand is going up <laughs>
What the hell
มึงกูกูยกขึ้นไม่ได้อะยกขึ้นยังไงวะ มึงยกขึ้นยังไงวะ
ใช้ scroll wheel ไง
อ๋อ scroll view oh shit โอเค yes here we go
แต่กูมันไม่ลงไม่ได้แล้ว
นี่ไง right hand up ทำไมสูงไม่พออ่ะ โอ้ you going up ไหนอะไม่เห็นมาเลย
เออ
ขึ้นหมดเลยอะ Decapitate as fuck ผิดรูปเยี่ยๆพี่ชายผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ
<chuckles>
<laughs>
ทำไมเขียนอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไปเล่นเกมที่มันง่ายกว่านี้ไหม
Mexican Standoff
ได้ <laughs> ได้มาที่กัน
หนึ่งสองสามสี่
ได้ครับ Joining. Hello there, beautiful. What bring you to this part of town?
Yes
เดี๋ยวนะ เอาเลยวะ เอากูต้องกูต้องกดขา
กดเลย
Alright, here we go. ฮึบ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 
จบละไอ้เหี้ย
ฮึบฮึบกดไงวะ Shit. Come on. Grip it.
โอ้ยเหี้ย
ฮ่าอืม
อืม
อ่ากระสุนกูร่วงไปแล้ว
<chuckles>
God damn it.
<coughs> Mechanic มัน work ยังไงกูยังไม่รู้เลย
เฮ้ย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 กล้า
ที่จะเอานี่ออกมา
อุ้ย
อะไร
เฮ้ย nothing. Fuck you. I thought I had it, but no, I'm not. Oh shit. Shit is going down, my friend. I got the gun.
กูก็หยิบได้เมื่อกี้
Got the gun in my hand.
อันนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรที่ยากไก <chuckles> ปัญหาคือยิงมันน่ะแล้วก็ใส่กระสุนไอ้เหี้ยเอ้า
<laughs> แล้วมันจะเดี๋ยวนะ มันจะคอกยังไงวะ
โอ้จบละปืนกูร่วงแล้ว <chuckles> No more <chuckles>
เฮ้ย ไม่แล้วมันทำอย่าง how do do I get
ปืนกูร่วงไปแล้วสัตว์เลย
<laughs> That's what you get. You're about to get shit on. อืมอุ้ยอุ้ยอ่ะโอ้ยกด trigger เมื่อกี้ เมื่อกี้กด trigger แต่มันจะเอาออกมายังไงวะ มันกดไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
สไปเดอร์แมน
caliber
นั่นน่ะดิ
เรียกสไปเดอร์แมน
มันไอ้ปอม search ด้วยกูหน่อยได้ปะอุ้ยโอ้ย not nothing don't show I got it.
What if I tell you?
What if I what if I
I love you man.
หืม
โอ้ย
Look at this.
หืม
Thank you.
<laughs> มึงต้องเอานิ้วโป้งออกไว้เนี่ยอีกข้าง Nice. Now you're gonna die soon. Just you wait, okay? เฮ้ย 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 Oh, it's your lucky day today. How do I do this?
กูมีเกราะอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะครับ You're about to get shit mixed. เฮ้ยโอ้ย it's almost in. Holy moly. Come on.
สวยกัน
เริ่มใหม่ไหมมึงจะได้ได้ปืนด้วย พักอยู่
แม่งเปลี่ยนแมปไม่ได้ด้วยอันนี้
ผมขอเตรียมมือไว้แป๊บหนึ่งนะ โอเค let's go alright
โอ้ยปืนกูกระเด็นหน่อยนึงเลยอะ
serve you right โอ้ดีว่ะโอ้รอบนี้ดีรอบนี้ดี มันกดด้านข้างใช่ไหมเมื่อกี้ อ่านี่ไงมันต้องเปิดด้านมันคือด้านไหนว่าด้านซ้ายของปืน
มันเปิดปืนยังไงวะ
ข้างๆปืนมึงเอานิ้วจิ้มก็พอ You can do it. <laughs> มึงมองอะไรวะ
เนี่ย
Damn, now here we talking.
มันมันไม่หยิบอ่ะ
เฮ้ย yes, I got one bullet. Okay. Low and steady. Low and steady win the race. Oh shit, that's not good. I didn't mean. Oh, it's levitating
มันติดนิ้วเดียวมึงอ่ะ
on my finger. <laughs> กูจำได้ว่ามันมีอันหนึ่งที่มันง่ายกว่านี้กา ที่มันเป็นแค่กล็อกอะแล้วก็ให้เราใส่แม็กเข้าไปเฉย
เออ จะได้แล้วอ่ะมันติดนิ้วโป้งนิ้วชี้อ่ะ ต้องปล่อยใช่ไหม
เอ้าติดจริงๆด้วยไอ้เหี้ยเอาไม่ออกเลยชิด Alright, well, didn't mean to do that. อือหือบิดข้อมือของมึง
ไป
เราจะได้ฆ่ากันไหมวันเนี้ย
มันไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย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 อันนี้ solid ว่ะอันนี้อาจจะ solid เฮ้ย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 อันนี้อาจจะ solid ยิบเป่งแล้ว โอ้ยตากูจะติดจอแล้วไอ้เหี้ย Oh no, I can't see.
You do it like this อ่าปัญหาคือมองไม่เห็นเนี่ยจริง
จริงมือแม่งบังไงเหี้ย What damn it. Oh <laughs> no, why would you do that? Fuck.
ๆต้อง angle ดีๆว่ะมัน
โอ้ยแม่งไม่ใช่กูไม่ต้องการ rotate พี่ชาย มึงได้แล้วเหรอ
อุ้ยโอ้ยสัส มันออกมา
นิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางกดให้กู
โอ้
กด please
เฮ้ยเอาออกมาแล้ว
please
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกแล้วป่ะ
no what the fuck man
มึงมึงดูมือกูว่ามันเป็นไงวะ
ไหน
อืม
อุ้ยขาไม่ใช่ขาแขน
ยากยากอ่ะอันเนี้ยเอาจริงแต่มันก็เหมือนจะเข้าหลายรอบแล้วนะเมื่อกี้
มึงไปเล่น เล่นเป็นกล็อกไหมอ่ะ
ล็อกเหรอ
อืม
ก็ไม่ challenging อะดิ
นี่ยังไม่ challenge พออีกเหรอ
เฮ้ยแค่นี้น่ายอมแล้วเหรอ
โอ้โห ผมยังไม่ยอม ผมยังไม่ยอม ผมว่า
ใช่เหรอแต่ผมไม่ยอมละ
<laughs> อันหนึ่งก็
อ่าผมปาปืนแล้ว Yeah
แต่มึงเล่น วี อาร์ อยู่อะ
อืมไม่เล่น วี อาร์ เล่นปกติ <chuckles>
กล้าครับ
ทำไมอะคุณ
ออกกล้า it almost in
อืมอืม อืม อืมผมมีเกราะชั้นดีอยู่คุณฆ่าผมไม่ได้หรอก I have my hand
อืม
Talk to the hand
<laughs>
Power of my hand
กล้าอุ้ยกล้า
นายนายนาย
กล้า almost
บอกเลยว่าผมจะ
almost
Hadouken ใส่คุณแล้ว
กล้า
อะไร
กล้า is your lucky day ว่ะ
เอาเหรอ
นิ้วไหนอะออก อุ้ยฮ่าเฮ้ย you see that?
เฮ้ย See my Hadouken.
Not now, not now. Your Hadouken is gonna go down. เฮ้ยกล้า is in.
Yeah.
Now close it, please. ปิดดิ ปิดดิ มึงไม่ปิดวะ ปิดไงวะ
อาเขาไม่ยอมปล่อยมือผมอะเขาไม่ยอมปล่อยมือผม
เรื่องของมึงคำหนึ่งมันไม่ยอมปิดวะเย้
ก็มึงไม่เป็นน่ะ
มึงมันเหลือแค่จะพูดเอ้ยอ่า alright, where is the trigger? ฮึบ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  trigger อยู่ไหนวะเฮ้ย โอเค trigger, just pull the trigger, just pull the trigger.
โอ้ย
Sheesh. Yes.
You're the beautiful woman.
Hallelujah. เป็นไงครับ คุณอยากจะเอากล็อกเปล่า
ไปเล่นในนี้ป่ะล่ะคามิมจะเล่น Minecraft หรือเปล่าหรือว่าจะแอะก๊อกก่อนก็ได้มา
เขายอมแพ้ป่ะเขายอมแพ้จากล็อกป่ะ
เฮ้ย ผมขออีกอันหนึ่ง
เฮ้ย อาร์ พี จี ดีกว่าหรือว่าจะเป็น
อาร์ พี จีเอามา
Wild West Sport Bar Surgery ไหมอะ
Surgery ก็ได้มา
It's a surgery and this man is not a man because he has no dick.
What the fuck? Oh, it's gonna be okay. It's gonna be okay. <laughs> It's gonna be okay.
โอ้
โอ้เชี่ยทำไมคอมันเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมหัวนมดำจังวะ เฮ้ย โอ้โห แม่งเปิดแบบ
เนี่ย
Open it surgery Open it doctor นี่คือทำอะไร
หยิบออกยังไงอะ
มันไม่มีบอกด้วยซ้ำให้กูทำเหี้ยอะไร
เออ
เฮ้ย มึงนั่นไง มึงมีมีดอะด้านมึงอะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมึงหยิบมีดมาด้วยดิ โอเค yes just like open the closet
อืม
<laughs> ผมรออยู่นะ Oh it's gonna be okay this is your first time right It's okay it's okay we can do this together
Oops
<laughs> There goes <laughs> ไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
ยัง โอ้ยเหี้ยเอาไปทั้งอันเลย
เออครับ ผมเชื่อ ผมเชื่อในตัวคุณ
เหมือนมือกูจะติดเข้าไปข้างในแล้วไก่ <chuckles> เออ you can take the whole shit
โอ้ยมึงแบบมึงเป็น magician ไหมเนี่ย <laughs> manipulate the two
ไอ้หยิบดิ
หยิบไงอ่ะ
หยิบหยิบหยิบไม่ถึงเหรอ
กูเอื้อมไม่ถึงอ่ะขนาดนั่นคือส่วนของกูแล้วอ่ะ
อืม อืม
เอ้า
นั่นแหละมีด <chuckles>
จบแล้ว <laughs> ไปหมดเลย
มีมีแน่งานหนึ่ง
เนี่ยต้องมึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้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  just drop it in
อะไรอะ
drop it โอ้
โอ้โหไปหมดกระเพาะเลยไอ้เหี้ย What the hell man โอ้ยใจเย็นใจเย็นมือมือ โอ้ my hands
Oh no
โอ้
Oh no นี่มึงยังไม่ตายกันเนี่ย what the fuck
ยังแล้วดูมึงดูเขาซี่ขนาดนั้นน่าจะแตกมานานแล้วแหละไอ้เหี้ย ตายมันโง่มันไม่เห็นมีอะไรให้ใช้เลยอะ
มันมีเข็มอะตรงนู้นอะ ลิบๆเลยอะ
มือนั้นไม่ว่างอ่ะ
<laughs> มึงปล่อยไปเลยก็ได้ไหม
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
แล้วมึงทำอะไรอ่ะเขาโอ้ยเฮ้ยเอ้าเอาแขนเป็นเหี้ยอะไรเอ้า
โอ้ shit shit
แขนมึงผิดรูปไปแล้วเพื่อน
no ไม่เห็นมีเลือดออกเลยมันจะมีไว้ทำไมวะเนี่ยฮะจิ้มก็ไม่ได้
โอ้โห เหี้ย
Take it bitch อืมอืม อืม
Oh no
เปิดเดี๋ยวเปิดเอง <chuckles>
ให้ทำอะไรอ่ะกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออไม่รู้เกมนี้มันไม่มี point นะสัส โหเข็มมึงหยิบได้ก็เหี้ยแล้วตรงนั้นน่ะ <chuckles> โอ้ย I give up อ๋อมึงมึงดูเหมือนล้วงอะไรอยู่เลยสัส
มันเหรอผมก็ลวงอยู่นี่ไงไม่ได้อ่ะไม่ได้
เราผ่าตัดแล้วไงเหี้ย
เอ้ย it's okay
เราไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้ว
we can't save him
Successful surgery
we can't save him close your eye <laughs> close your eye it's gonna be okay
What the fuck
<laughs> ไปออกเถอะ
มี horror น่าจะหลอนอยู่นะ
อยากลอง horror
ผมบอกมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยวันหลังแล้วกัน ปัญญาอ่อนชิบหาย Just drop it in.
อะไรอะ
Drop it. โอ้
โอ้โหไปหมดกระเพาะเลยไอ้เหี้ย What the hell man โอ้ยใจเย็นใจเย็นมือมือ Oh my hands
Oh no.
โอ้
Oh no. นี่มึงยังไม่ตายกันเนี่ย What the fuck?